แม่หมูพิมพ์ผกาเคลื่อนไหวแล้วไม่ได้อันฟอร์แต่แม่บล็อกลูกเอง ลั่นจบนะ เรียกว่าดราม่าร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลังจากชาวเน็ตสังเกตเห็นแม่หมูพิมพ์ผกา ได้กด unfollow อินสตาแกรมของลูกชาย นายณภัทรและหวานใจใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พร้อมทั้งลบรูปของฝ่ายหญิงออกจากอินสตาแกรมของตัวเองอีกด้วย ก่อนที่จะพบว่าทางด้านลูกชายก็ได้กด unfollow แม่หมูไปแล้วเช่นกัน จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ทางแม่หมูก็เคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า เป็นที่ระบบของโซเชียล พร้อมพูดประโยคปิดท้ายไว้ว่าไม่มีปัญหาแม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่ล่าสุดค่ะ ดูเหมือนปัญหาชักบานปลาย เพราะทางแม่หมูได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ตอบโต้ดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า ตนเป็นคนกดบล็อกเอง โดยมีเนื้อหาใจความว่าไปกันใหญ่แล้ว ใครจะ unfollow ใครแล้วไง ไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้น แม่บล็อกเอง แค่บล็อก บล็อกเพื่อนลูก ทีมงานลูกทุกคน บล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้หรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็น เห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขา ตอนนี้แม่อยากพักงาน เดี๋ยวจะปิด ไอ จี ตัวเองไปเลย จะได้จบๆนะ บ้าบอ ทั้งนักข่าว ทั้งคนเม้น แฮชแท็ก เชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ